สวัสดีชาว Facebook YouTube แล้วก็ Social Cam ของ Bryan Tan ทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้ผมจะมาช่วยรณรงค์นะครับ การแยกขยะหรือว่าการทิ้งขยะนั่นเองครับ วันนี้ก็จะมีอย่าหยุดแยกนะครับ ใช้วิธีการเป็นเหมือนแบบการแสดงนะครับ แล้วก็แฟลชม็อบนะครับ ตามโรงอาหารต่างๆ คือวันนี้ผมจะต้องแสดงเป็นคนแบบสติไม่ค่อยสมประกอบนะครับ แล้วก็แบบโวยวายก่อนอื่นเลยผมจะต้องมาแปลงโฉมตัวเองก่อนนะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็นชุดแบบว่าค่อนข้างย้วยนะครับ เพิ่มสีลงพื้นสีเข้มไปนะครับ เราจะได้ไม่อายนะครับ เขาจะได้จำเราไม่ได้ <laughs> จากนั้นจะเกลี่ยเลยครับ ยังจำได้อยู่ไหม ดูเลอะเทอะสกปรกหน่อย ทรงผมก็ต้องยีหน่อยนะครับ ให้มันดูลุงลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีการแฟลชม็อบยังไงกันบ้างนะครับ น้องครับ ทิ้งทั้งหมดจะมีแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เอา
หรือไม่เอา
อันนี้ก็ตัดออก
อย่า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 เอาไปทิ้งข้างทางจะทิ้งต้อง
พอพอนี้พอแล้ว
ไหน มาจัดการค่ะอย่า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 
โอเคเนาะได้ไหมคะไบรอัน
ได้แล้วครับ ลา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  แล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นวันที่สามแล้วมั้งที่เรามารณรงค์กันนะครับ เรื่องการแยกขยะในมช.นะครับ มีการบอกว่าทำอะไรให้มันดูแบบว่าเยอะแล้วก็ไม่ใส่รองเท้านะครับ มันจะได้ดูแบบว่า สมจริงกว่าวันก่อนๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้รับความสนใจนะครับ จากนักศึกษามช.ประมาณไหนกันบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปจะก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาในฝันบนฟ้าก็ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ ครับผมขอบคุณครับ เออเขาขายเพลงไทยหรือเปล่า เออ
ลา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  ลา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  อย่าเอาไปทิ้งข้างทางแต่ทิ้งต้องให้ลงทางทิ้งให้ถูกที่มามามาได้เวลาช่วยกันลูกช้างมาชอรวมพลังมาจัดการขยะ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  ยะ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 ลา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  ลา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 หยุดหยุดหยุดอย่ามัวแต่ใช้กล่องโฟมกล่องโฟมนั้นมีสารพิษ ย่อยสลายยากมามามาได้เวลาช่วยกันลูกช้างมาชอรวมพลัง มาจัดการขยะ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  ยะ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 แยกแยกแยกอย่าเอาไปทิ้งรวมกันต้องทิ้งต้องลงให้ดี ช่วยกันแยกขยะลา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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา นักศึกษามช
นักศึกษามช
วันนี้พวกเรามีวิธีการจัดการขยะมาฝากครับ
วันนี้พวกเรามีวิธีการจัดการขยะมาฝากครับ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
อย่าหยุดแยก
อย่าหยุดแยก
อย่า
อย่า
อย่าทิ้งขยะไปเรื่อย
อย่าทิ้งขยะไปเรื่อย
หยุด
หยุด
หยุดใช้กล่องโฟม
หยุดใช้กล่องโฟม
แยก
แยก
แยกขยะให้ถูกถัง
แยกขยะให้ถูกถัง
ขึ้นดอยปีนี้
ขึ้นดอยปีนี้
มาร่วมใส่ใจสิ่งแวดล้อม
มาร่วมใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ด้วยการจัดการขยะนะครับ
ด้วยการจัดการขยะนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มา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 
ช่วยกัน
ลูกช้างมชรวมพลัง มาจัดการขยะ